ชาชาชาดาดีดาดา ชาชาชาดาดีดาดาดีดา ใกล้เธออีกแล้วและเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มไม่ค่อยชัด
ใกล้เธอแบบนี้ไม่ค่อยดี เพราะฉันเองก็ยังดูไม่ออกว่าเธอคิดอย่างไร
เวลาเธอยิ้มมา เวลาเธอทักทายเวลาที่เธอเล่าให้ฟังว่าแต่ละวันมันดีหรือร้าย
ยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อยเพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดี เธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
ชาชาชาดีดา ชาชาชาดีดาดา ชาชาชาดีดาดาดีดา เวลาที่ได้คุยกับเธอมันเหมือนว่าเธอก็หวั่นไหว ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม
ที่เธอบอกฉันว่าเป็นเพื่อนที่เธอไว้ใจแต่ทำกับฉันไม่เหมือนคนทั่วๆไป ทำอย่างนี้มันแปลว่าไง
ไม่รู้ว่าสายตา ที่เธอมอบให้กัน มันมีอะไรที่สำคัญหรือไม่เคยมีอะไรซ่อนไว้
ยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย เพื่อฉันไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้
ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดี ถ้าไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย เพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดี เธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง ชัดชัดชัดดีดา ชัดชัดชัดดีดาดา ชัดชัดชัดดีดาดาดีดา
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม 2 นะคะ เพลง พี่พี่ตัดแว่นให้หน่อย
ความรู้สึกหลัง performance เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกโล่งค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะรับคำแนะนำมาปรับใช้เพิ่มขึ้น
ใช่แล้วก็จะเอาคำติชมเนาะมาปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาจริงๆก็คือตอนแรกก็ไม่มั่นใจเนาะว่าแบบจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าทุกคนกรรมการก็ชอบนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีส่วนที่เราต้องจะต้องพัฒนาเพิ่มมากขึ้นอีก เราก็จะเอาคำคอมเมนต์ของทุกคนนะคะ
แนะนำ
มาปรับปรุงภายในอาทิตย์หน้า แล้วก็รับรองว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราเปลี่ยนไปแน่นอน
รอดูเลยอ่ะ
โอเค วันนี้เราก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะคะ
ย